ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เรามาอบอุ่นร่างกาย ยืดกล้ามเนื้อบริหารร่างกายก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นกีฬาทุกครั้ง เพื่อป้องกันการฉีกขาดของกล้ามเนื้อนะครับผมทำให้เราเล่นกีฬาได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เราจะมายืดกล้ามเนื้อ จากส่วนที่อยู่ข้างบนลงมาหา ข้างล่างนะครับผมเราจะมายืดศีรษะก่อนนะครับ มาเริ่มกันเลยครับผม นับหนึ่ง แขนนะครับ ต่อไปเป็นแขน หมุนไหล่สักหน่อยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เมื่อเราอบอุ่นร่างกายเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้นักเรียนไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ เมื่อนักเรียนรับชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้ทำท้ายคลิปวิดีโอ
การเคลื่อนไหวร่างกาย การเคลื่อนไหวร่างกายเป็นพื้นฐานในการประกอบกิจกรรมต่างๆ ซึ่งทำให้เราเจริญเติบโตและแข็งแรง เกิดประสิทธิภาพในการทำงานในชีวิตประจำวันมากขึ้น และมีบุคลิกภาพที่ดี การเคลื่อนไหวร่างกายมีอยู่หลายประเภท 1. การเคลื่อนไหวร่างกายอยู่กับที่ 2. การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ 3. การเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ 4. การเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสาน 5. การเคลื่อนไหวร่างกายแบบบังคับสิ่งของ เรามาดูกันนะครับ แบบแรก การเคลื่อนไหวร่างกายอยู่กับที่ ผู้ปฏิบัติไม่เคลื่อนที่ ตัวอย่างเช่น ก้มหน้า เงยหน้า ผลัก ดัน เป็นต้นครับ 2. การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ ผู้ปฏิบัติย้ายจากที่ 1 ไปที่ 1 ตัวอย่าง การวิ่ง การเดิน การกระโดด 3. การเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ ผู้ปฏิบัติใช้ทักษะทางร่างกายควบคู่กับการใช้อุปกรณ์ ตัวอย่างเช่น กระโดดเชือก ไต่เชือก 4. การเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสาน ผสมระหว่างทักษะต่างๆ เช่น วิ่งส่งไม้ ก้าวเท้าเตะบอล ก้าวขาส่งบอล 5. การเคลื่อนไหวร่างกายแบบบังคับสิ่งของผู้ปฏิบัติ ใช้อวัยวะควบคุมบังคับสิ่งของ เช่น ขว้าง ปา เหวี่ยง
ครับผมหลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใดครับ เดี๋ยวครูจะมีงานให้นักเรียนปฏิบัตินะครับ ผมเดี๋ยวจะขึ้นตามนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนปฏิบัติ และให้นักเรียนส่งครูนะครับ ผมถ่ายรูปมาส่งครูนะครับ ครับผมไว้ไปเจอกันคลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ